สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emily Me นะคะ ช่องที่จะนำสาระดีๆ ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้น วันนี้นะคะเราได้นำเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ รวมไปถึงสิ่งที่ทำให้ชาว ENTJ เกิดความเครียด น่าสนใจยังไงลองไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ชาว ENTJ นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือ Commander หรือผู้บัญชาการ พวกเขานะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ตรงไปตรงมา และเป็นคนที่มีเหตุผลค่ะ ในบางครั้งนะคะ พวกเขามีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงการแสดงออกทางอารมณ์ จึงทำให้ถูกมองว่าเย็นชาในบางสถานการณ์ค่ะ เขานะคะสนุกกับการที่ได้รับผิดชอบ และทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย รวมไปถึงการที่เขานะคะได้ส่งเสริมหรือสนับสนุนให้คนรอบข้างของเขาเติบโตอีกด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาเกิดแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือสภาพแวดล้อมหรืองานที่มีการจัดการที่ดีค่ะ ข้อ2นะคะก็คือการที่พวกเขาได้ทำเป้าหมายของตนเองให้สำเร็จลุล่วง ข้อ3นะคะก็คือการที่พวกเขาได้พบเจอและปฏิสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือการที่พวกเขาได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาเรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ชาว ENTJ เกิดความเครียดกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือความวุ่นวายและความไม่เป็นระเบียบรอบๆตัวเขา ข้อ2นะคะก็คือการใช้เวลาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับตัวเองเยอะจนเกินไป ข้อ3นะคะก็คือการที่พวกเขาต้องโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเวลานานเกินไป ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือการที่พวกเขาต้องคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น สิ่งเหล่านี้นะคะก็จะทำให้พวกเขาเกิดความเครียดค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ